ฟรีนี่มาไม่ได้ตาย
เฮ้ยมาช่วยมาช่วยมาช่วยเดี๋ยวกูตีไว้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  มาเดี๋ยวพี่ไว้มาเดี๋ยวพี่ตีไว้มา เอา
จอจอดิเบจอ
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ย
มาแจ้งเพื่อนแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ชนออกไปชนออกไปหลังคุกครับลุงหลังคุก
หลังคุกครับคุณลุง
ชนมันออกไปชนมันออกไปไกลๆชนไปไกลๆชนมันขึ้นไปเลยชนมันขึ้นไป
อีกนิดนึงนั่นแหละ
ชนมันขึ้นไปชนมันขึ้นไปอีกชนมันขึ้นไปอีก
ยิงมาไหม
ชนมันขึ้นไป
ยิงพี่ต้องยิงแล้วเดี๋ยวมาขับเดี๋ยวมาขับ
ไม่ขับไม่ขับ
ระวังระวัง
ไว้ขึ้นไปดิ
ระวังคน
มาเชลงไปเอามาเชลงไปเอา
ยิงมันยิงในก่อนที่ไหนไปปวดมันก่อนนึง
ปวดไว้ปวดไว้
ตัว คุกไปด้วยนี่ไปดูที่เบิกรถดิ
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลย เฮ้ยเราห่อตำรวจไม่ได้ใช่ปะทำไมเราไม่เอาตำรวจต่อวะ
เราจะมาเอากรุ๊ปใหญ่มาครับลุง
กรุ๊ปใหญ่นี่ไงปล่อยมันช้าลุง
ต้องอุ้มตำรวจมาเล่นกับแม่งเลยเลย
มันจะพายพวก
แล้วกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
ทุกอย่างนี่แหละมันมาเคลียร์ก่อน
ครบลุงหลังคุกครับ
ไหนว่ามันอยู่ไหนกรุ๊ปใหญ่อะ
มันไปไหนแล้วล่ะ
กรุ๊ปใหญ่ไปไหนแล้วดาวิน
อุ้มอยู่นะ
ค่าใส่ตาไปแล้วนะพี่แต่ว่ามันยังเหลืออีกประมาณ 6-7 คันอ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
ไม่มีใครอุ้มเหรอห่อแล้วไม่มีใครอุ้ม
อุ้มไม่ได้พี่อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
ที่รู้สายตามนะยังเหลือ
เธอคนมันรีของก่อนไหมไหนก็ใกล้แล้ว
ของเลยก็ได้พี่ไปรีของกันเลย
เข้ามาเลเวลเทเลไซมา
เฮ้ยมีเพื่อนเราอยู่บ้านบ้างป่ะมีเพื่อนเราอยู่บ้านบ้างป่ะ
มีมาตินครับลุงมีมาตินครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่แอปตันไม่ใช่
เฮ้ยคนอุ้มเอาให้ชัวร์ๆนะเว้ยน้อง
ของเลเวลเทเลไซไอ้นายรีบมานาย
จะปล่อยไว้อยู่นี้
เราได้เยอะอยู่นะศพอ่ะแล้วใกล้เอ๋อใกล้ใกล้เอ๋อด้วยนะตี
จะเข้าตอน33นะ
ผมตอนเที่ยงคืน53
เออคนดูน้อยๆเฮียเออทำไมคนดูน้อยๆจังวะไอสัตว์ คนดูน้อยจริง
พี่โทษครับพี่โทษครับโทษครับพี่
โจทย์แม่งเฮี้ยจริงนะไอ้เฮี้ย แก๊งไอ้เฮี้ยวิลลี่ไงไอ้สัตว์มีอยู่แก๊งเดียวไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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  ไปเร็ว
ร่อนอยู่ไหนร่อน
กะลาตี มันตามมาเลยพี่มันตามมาจริง
พวกมันเหรอ
มึงจะไปไฮเวย์ขวาถูกป่ะมึงจะไปไฮเวย์ขวาถูกไหม
ๆถูกจะออกนะ
โอเคกำลังไปกูกำลังไป ไปไฮเวย์ขวามึงตรงมาเลยเป็นปกติอ่ะ
ไอ้คันที่ขาวๆว่าเทสลาป่ะ
ใช่นั่นแหละเทล่าขาวตามผมอยู่
กลับมาช่วยร่อน
อ่ะมึงสปอตไว้
ร่อนใช่ป่ะ
ใช่นั่นแหละมันตามผมอยู่พี่
โอเคโอเคพี่ตามไปให้
อันแรกคุกออกมาแล้วนะ
แค่คุกอ่ะ
เส้นมึงเข้าเมืองมาดิเข้าเมืองมาดิเส้นไฮเวย์ขวาเข้าเมืองมาทุกคนมา
พี่ มันรู้ว่าจะพาไปหาพี่
มา
ไม่ไหนเธอขอที
มันหนีออกมา
เข้าเมืองครับนารอนกำลังเข้าเมือง
มึงตามได้ป่ะมึงตามได้ป่ะ
มันหนีไปแล้วมันหนี
ตามอยู่ครับอยู่ข้างสนตรงสะพาน
นะในคุกอ่ะมันกำลังทยอยเอาเพื่อน
723พี่ที่ตีกับเอแซบอะมารวมตรงนี้มา
ไปไหนอ้อน
ผมขึ้นรถมาแล้วพี่ขึ้นรถมาแล้ว
โอเคโอเค
แลนด์มาร์ค ไปร้านปืน
เย็นพี่ใจเย็น
ไอ้ตรงศพเมื่อกี้ไอ้ตั้น
กลุ่มใหญ่มารวมตรงนี้จอดตรง723ชิโร่มารอเพื่อนก่อน
กำลังไปพี่กำลังไป
723เพจที่เราตี
พี่ผมโดนอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่เจอ
ไอ้พวกมึงขับไปหน้าธนาคารใหญ่ดิ
เพื่อนมันกำลังไปด้วยนะเพื่อนมันคันเมื่อกี้
กำลังไปพวกเราไปเยอะพวกเราไปเยอะพี่
โอ๊กกลับมาดินี่อยู่หน้าเวที
ไปแล้วพี่มันหายเอ้ยมันหายไปแล้วมันอยู่แถวเนี้ยลุงมันอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้
โอเคโอเค
สีดำออกที่คาด
เจอแล้ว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 สองตัวมาเจอแล้ว
ไหนลงตรงไหนครับ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
มัน
โรงพยาบาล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 
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาล ตรงยาวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อยู่เรียนเกตด้วยตัวนึง
เขาตามอยู่ที่งานร้าน
แตกแตกหนึ่ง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 
ชนงานร้านของพี่ตี ชนให้อยู่ชนให้อยู่ชนให้อยู่
เลยไปหนึ่ง
งานร้านกระลาตี
เลยไปหนึ่ง
หน้าร้านตัดผมหน้าร้านตัดผมทุกคนหน้าร้านตัดผมกระลาพี่ตี
ตัดมาเลยนะตัดมาเลยนะ
กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาหน้าร้านตัดผมกระลาพี่ตี
มาทางเดียวกัน
มามึงเอามาดิมึงยิงมาดิ ยิงมาดิ
เอามาเชลงไปเล่นหน่อยมาเช
มาเชลงมาเล่นอ้อนลงมาเล่นอ้อน
ก๊อฟนะหลัง
ด้วยนะระวังมันขึ้นรถนะ
ไปไม่ต้อง
ไปหนามก๊อฟไปหนามก๊อฟคนหนึงไปกันเลยไปเลยไปหาต่อให้ออนเล่น
ให้ออนเล่นไปทุกคนตามกูมาทุกคน
เฮ้ยกูไม่มีห่อนะรอห่อให้กูหน่อยกูไม่มีห่อ
อยู่ตามอยู่ไปเลยไปเลย
อยู่สุสานสุสาน
ลุงไว้สองคันอยู่ลุงไว้สองคัน
สนามกอล์ฟคันนึงเนี่ยไอ้รถมาแต่งคันเนี่ยคันเนี่ยมันยิงผมอยู่
ตาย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 ไปไปไป
มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว
มาที่รถ
ร้านเกมเลยร้านเกมเลยคันนี้แหละคันนี้แหละ
รั้วแตกอ่ะรั้วแตกอ่ะ
มันที่มาตรงนี้มาตรงร้านเกมนี่ไทยคา
ชนกูชน
ไปถูกแล้ว
นี่คันสีเทาคันสีเทาสวยมันมั่ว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 
ซีซอยร้านเพชรเทล่าขาว
โอเคโอเค
พี่เช็คตามเพื่อนมาพี่ตรงนี้หน้าร้านเกมพี่
ไม่เป็นไรไม่ให้เช็คอยู่นั่นให้เช็คเช็คเช็คดูไว้เช็ค
ลงไปเล่นลงไปเล่น
ใครอุ้มมาเขาโคเคน
ไม่เป็นไร
อยู่แล้วแยกแล้วหนูเพื่อนจ่ออยู่
มันเห็นกันแล้วออกเหมือนกันนะ
อยู่กลางกลางกลาง
ลงไปตันขาวเขาโคเคนนะ ไม่มีใช่ไหม
กินยา
หน้าจอหน้าจอ
กินยาเอ็มร้อย
ไหน
ไปหน้าร้านปืนร้านปืน
ทุกคนมาลงร้านเกมทุกคนมา ตามไปก่อนเลย
ก่อสร้างกลางเมือง เพื่อนไล่อยู่สองคันในตึกก่อสร้างกลางเมืองเลย
เดี๋ยวผมขับล่อนะผมจะหาพวกมันนะ
ว่าก่อสร้างกลางเมือง
ลอด
เฮ้ยกูเจอรถเหลืองกูเจอรถเหลือง
ลอดใต้ตึก ไปหน้าซอยลุงหน้าซอยลุงไปโรงพยาบาล
หน้าคุก ไอ้นี่อยู่ตรงไปตรงไฮเวย์ยาว
รู้ข้างหลังใช่ปะ
ทุกคนตามกูมาตามกูมา
เราจะซ่อมรถในโรง
สอนอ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 
สอนอทุกคนสอนอทุกคนมาสอนอ
แตก แต่ลาดไอ้ร้านเสื้อสอนอ
ร้านเสื้อสอนอทุกคนตามมาทุกคนตามมา
รูอุโมงค์โรงพยาบาล
โมงมาทุกคนมา
ไม่มันไม่ได้ไปรูอยู่หน้าตู้ปลา
โอเคครับโอเค
ชนเข้าไปในตู้ปลา
ตู้ปลาหน้าตู้ปลาหน้าตู้ปลา ทุกคนมาหน้าตู้ปลามาหน้าตู้ปลา ดักไว้ดักไว้เดี๋ยวมันออกข้างหลัง
เหลืองเหลืองไอ้เหลืองมาติดมาติดมาติด มันลงไปเล่นหน่อยมาเชมันลงแล้ว
มาเชเล่นนี้มาเช
มาเชลงมาเล่นมาเช
ลงแล้วไปครับกำลังไปกำลังไปพุ่มอยู่ในพุ่ม
ตีหน่อยลงไปตีหน่อยลงไปตีก่อน
ลงไปเล่นก่อนก็ได้ไปถ้าจะมาเชไม่มา ไปลงหน่อย
มันมีเวลาคุกนะไอ้ตัวเทล่า
ทื่อมาเลยพี่กระทืบมาเลยให้มันเสียเวลา
มีเวลาคุกหมดส่วนใหญ่อะที่มาขับรถ
ใช่ใช่
ไอ้รถเหลืองมันน่าจะมี
ไม่เอามาหรอกไม่มาหรอกไอ้
มันกินยามันกินยามันกินยากัน
ขับฮอหามันได้ปะ
ไปหาต่อไปหาต่อปล่อยแค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอไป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 แค่นี้พอไป
ขับฮอหา
ไปคุกไปร่อนเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวมันก็ไปช่วย
ไปไปไปเลยไปเลย ไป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 ได้ยินบอกไปไปเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ยไอ้ซี่สัตว์
ตำรวจจับเลยมันมีเวลาคุกอะ
ไปหาต่อไปหาต่ออยู่แถวนี้แหละวงแถวเมืองนี่แหละ
ผมขอนะเลยผมขอแป๊บนึงนะอาเคสผู้หญิงที่ใครอุ้มแล้วเขาไม่เข้าสักทีคือเน็ตเขามีปัญหานะครับเขาอยู่ต่างประเทศ
พี่ไทย
น่าจะของพี่ไทย
แจ้งฝากแจ้งนะครับ
ศพเอ๋อให้เขาเอ๋อดิยังไงเขาก็ได้ต้องเอ๋อเป้าเพราะว่ายังไงอ่ะ
ไม่เรามาเทสสองได้ครับลุง
ให้คนอื่นมาเป็นไอ้นี่แทน
เขาเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอผมเห็นพี่ไทยห่อเลยไม่ใช่เหรอหน้าบ้าน
เป็นตัวแทนได้
เฮ้ยมันอยู่หน้าตู้ปลานะมันอยู่บนตู้ปลานะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นตำรวจยิงอยู่ตำรวจ
เลยบอกมีเวลา
ไปดิเอาคนอื่นในดับเบิลเฮดมา
เลยบอกตำรวจเลยเออ เวลาคุกอ่ะ
อ๋อพี่ตี
ตำรวจจับคุณสองเลยยังไงเราตีมันก็กลับคุกอยู่ดีอะ
พิมพ์เลยพิมพ์เลยก็ได้บอกเอาคนอื่นมาแทนหน่อยครับเอาคนอื่นมาให้โดนอุ้มแทนหน่อยเอาเวลาคุณเลย
พี่บอกแล้วมันโดนจับแล้วมันโดนจับแล้ว
ถ้าเกมคุณก็รอดแต่ถ้าคุณเอ๋อคุณก็ต้องเอาใบบัตร
ที่ไหนพี่
หน้าบ้าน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 เดี๋ยวพี่ยังเข้าบ้าน
เพราะเราอยู่ในเมืองเยอะ
มันน่าจะไม่มีใครอยู่
บ้านไม่มีใครอยู่เลยนะเว้ยมันบุกเล่นได้เลยนะ
อยู่แถวสารแดงนะ
แค่จุซ่อมครับ
มารวมหน้าตู้ปลาดิมารวมหน้าตู้ปลา
เฮ้ยตอนเนี้ยกูว่ามันน้อยแล้วเว้ยขอกลุ่มพิทักษ์บ้านหน่อยดิสัก 4-5 คนต้องใช้
บ้านนะเราก็ดูดิ
ใช้ไว้
มาดิ
ตำรวจน้อยนะแค่15 คนเองไอ้เหี้ยได้เรื่อยๆนะเว้ย
มึงมาหน้าตู้ปลาให้หมดดิกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่มาหน้าตู้ปลาไปกระทืบไปกระทืบมาดิตำรวจไปแล้วไปกระทืบมาดิกระทืบมาดิ
หมดระยะกันมันก็หมด
กระทืบมัน
ถ้ามันมาเยอะเธอมีฮาคิอยู่ใช่ปะ เธอ
คนเดียวเองครับไอ้อาเธอร์
พี่แช็คพี่เลเวลล่างพี่แช็ค
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้ดูก่อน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 
พี่กำลังไปอยู่สเตเดียมแล้วจะถึงแล้ว
ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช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 ่
โอเคครับโอเคโอเค
ญาติมันเขาโอเคนะเฟอร์เหลือง
กำลังไปช่วย
โอเคแต่ของผมจะเออแล้วอีกนาทีเดียวนาทีเดียว
บ้านเรานะครับ
ไม่เป็นไร
ที่บ้านช่วยไหมเอามาเลยมึงเอามาเลย
หลุดตำรวจแล้วนะหลุดตำรวจแล้วนะผมหลุดตำรวจแล้ว
ตามมันเลยน้องตามมันแทนเลย
ตามพี่ไปนะตามพี่ไปนะ
ระวังโดนยิงนะระวังโดนยิงล่วงแล้วแย่ง
เออเมื่อไหร่มันก็ตามเลย
เออแล้ว แล้ว
ไปร้อยมันไปโรงพยาบาลเดี๋ยวเราค่อยไปล่ามันโรงพยาบาลต่อเอาสองคนไป
เอาดิตามไว้เดี๋ยวพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ตามอยู่ตามอยู่
เหมือนกรุ๊ปใหญ่มันเซ็ตอยู่หน้าคุกใหญ่นะ
ไปหน้าคุกใหญ่ไปทะลวงมันดิไปทะลวงมันดิ
ไอ้แบ็คเมื่อกี้มีเพื่อนมาไล่อยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่คันเหลือง
ไปทุกคนไปหน้าคุกใหญ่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 
เธอมึงรวมกลุ่มดีๆนะเพราะว่า
ได้พี่ได้ไอ้ทุกคนฟังกูคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่คุกใหญ่
มันรวมกลุ่มเลยน้อง
ไอ้นี่ไม่ได้ไปบ้านอ่ะมึงไปหน้าคุกใหญ่ดิ
หน้าคุกใหญ่เต็มเลย
ขับออกมาขับออกมาขับออกมา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยกลับมาดิไอ้คนที่อยู่เขาเค็มขับลงมาเลย
โอเค
เตรียมบ้านอยู่กี่คนอ่ะเพื่อน
โอเค
ขับลงมาแล้วช่วยเพื่อนดิเออ
ที่ไหนเจอกันไหนหน้าคุกใช่ไหมโอเคกรบ
ไม่พี่ตีแต่น้องมันอุ้มอยู่นะพี่
เออแล้ว
แล้ว
ไปแล้วเมื่อกี้
ของผมยังอุ้มอยู่นะของผมยังอุ้มอยู่
เออร่อนอุ้มไปร่อน
ว่ายังอุ้มอยู่
เคสไอบอลมันเอาไปหน้า
ไปมาหน้าคุกใหญ่มาหน้าคุกใหญ่ไปหาร
กระจายออกแล้ว
ตายนะ
พี่ตามอยู่พี่ตามคุกใหญ่มันอยู่
ตามเลยตามเลยพี่เห็นพี่เจออ๋อพี่เจอแล้วใช่ปะ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงดาวเทียม
รถสี่เลือกรถสี่มาเลือกรถสี่มา
ไหนอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนอะ
แตกตัวแล้วครับมันแตกตัวแล้วแตกตัวแล้วต้องให้พี่เช็คตามต่อ
ตามดิ
ไหนพี่เช็ค
ดาวเทียมดาวเทียม
เลเวลเลเวล
เอาคาเรเบลเลยกูพุ่งเลยนะกูพุ่งถ่วงเลยนะ
เรเบลมาที่แม่งคาเรเบลดิ
เอาครับเอาครับเอาครับ
กูพุ่งถ่วงนะ
เลยเลเบลไปทะเลทรายไปภู
เราช่วยกูเราไปช่วยกูเราไปช่วย
กูตามกูไอ้นี่เลยนะ
มันขับรถอะไรพี่มันขับรถอะไร
โอ้ยเต็มเลยทั้งฝูงเลย
ไหนทุกคนมาทุกคนมา
แบบไหนเช็คกี้ยกกับเรา
ประมาณ10 คัน10 นิด
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หลังปั๊มหลังปั๊มทะเลทราย
กรุ๊ปใหญ่มากรุ๊ปใหญ่มา
รีหลอดทะเลทรายตรงรีหลอดทะเลทราย
ผมมากใกล้ผมมาก
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ทำไมอยู่ทำไมอยู่ตรงปั๊มทะเลทรายเลยปั๊มทะเลทรายปั๊มทะเลชอ
มันมีนะมันมีอยู่ตรงไอ้ที่
เฮ้ยมึงจับตัวหลุดทีละคนเลยมึงจับตัวหลุดทีละคนเลยมันแยกกัน
พี่มึงเอาดอนนี่
มันชนมันชนตรงปากทางอ่ะเออเอาหมด
เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนที่เอเลี่ยนที่เอเลี่ยนที่เอเลี่ยนมาที่เอเลี่ยนนี่ทุกคนมาที่เอเลี่ยนให้หมดฟังกูกรุ๊ปใหญ่มาที่เอเลี่ยนให้หมด
ปล่อยท้ายปล่อย
ไม่ถ้ามันไม่เยอะเธอไม่ต้องรวมก็ได้เธอถ้ามันไม่เยอะมันเหมือนมันกำลังหนีตายกัน
ผมสวนมาเจอตัวหลุดไป
บ้านปาเต้เต็มเลย
เบียมขาวเนี่ย
บ้านปาเต้เต็มเลย
มันดีรถประมูลเนี่ย
ขาวเลย
ปั๊มมาปั๊มมาตรงโรงพยาบาลทะเลทรายอ่ะอย่าให้มันเข้าโรงพยาบาลอย่าให้มันเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ยทุกคนมาเจอตรงเขาดิมาเจอตรงเขาตรงเขาเอเลี่ยน
จะชนกันเองนะพี่อะไรอ่ะ
ไอ้ข้างหน้าเอเลี่ยนอ่ะ
รถสีขาว
บัมออกเลยบัมออกเลยบัมออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเออบัมให้มันหล่นไปเออไปเล่นข้างนอกไปเล่นข้างนอก
มันพังแล้วพอ
คันนี้มันซ้ายหลังเลยขนาดนั้นเฮ้ยหลังแตกหมด
บัมเลยไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วบัมเลยบัมอย่างเดียวบัมอย่างเดียวมันไปไม่เป็นแล้ว
ดาวเทียมดาวเทียม
ทุกคนมาเจอตรงเอเลี่ยนทุกคน
เอาดาวเทียม
รถอีกคันนึงมันมารถอีกคันนึงมันมาข้างหลัง
ไล่มันดิไปไล่มันดิไปไล่มันดิไปไล่มัน
รถสีขาว
มันจะไปคุกแล้วโยกไปตรงดาวเทียมโยกไปดาวเทียม
ขาวข้างหลังเราเนี่ย
ไปคุณต้องปล่อยต้องไปปล่อยไอ้พวกมันเนี่ย
หน้าเลเวลหน้าเลเวล
มันเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ไปบ้านเขาเอเลี่ยนตบกัน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
บนเนี่ย
เอเลี่ยนเอเลี่ยนบีเอ็มบีเอ็ม
เทล่าขาวมารับเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยเอางี้พวกมึงมาตรงเอเลี่ยนให้หมดดิมาตรงเอเลี่ยนให้หมดดิมามึงจะได้ไม่แยกกันมานี่
ชนมันดิบัมดิบัมหน่อยดิ
หลังเนี่ยบีเอ็มด้านหลัง
กบจี๊บมัน
ฝั่งดาวเทียมหน่อยพี่มาฝั่งดาวเทียมแล้วมาแล้วมาตรงแถวโรงพยาบาลเยอะแล้ว
เฮ้ยตรงแถวโรงพยาบาลเยอะแถวโรงพยาบาลเยอะแถวโรงพยาบาลเยอะเธอ
นะครับเฮ้ยขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถไปแถวโรงพยาบาลไปแถวโรงพยาบาลทะเลทรายมาไปแถวโรงพยาบาลทะเลทรายมาขยับมาขึ้นรถดิ
ไปตีดิลงไปตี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 คนนึงลงไปตีคนนึงอย่าเยอะอย่าเยอะลงไปตีคนนึง
สวยสวยสวย
พังแล้วเพียงจะพังแล้ว
มึงชนมาเลยตรงนี้มึงชนมาเลยว่าเราได้ไฟตรงนี้เราได้ไฟตรงนี้มึงชนมาดิ
ตำรวจนะมีตำรวจนะ
รถจี๊ปไล่ชนทั้งหมดเลยเนี่ยยิงมันยิงมัน
บังอยู่
ฮาคีได้มีฮาคีเธอมีฮาคีใช่ป่ะเธอ
ไป
โอเคโอเคตีไปตีไปตีไป
อยู่ตรงรางรถไฟรถประมูลอยู่ตรง
ได้ แตกหลังจัดตอนนี้มันกระจายมั่วหมดมันกระจายทั่วหมดเลยตอนนี้
กบดำเลี้ยวกลับมาเนี่ยรางรถไฟ
ใจตัว
มามันกลับมาตรงโรงพยาบาล
มึงล่าเลยมึงล่าทีละกลุ่มเลยมึงล่าอย่างเดียวเลยล่ามาแล้วห่อ
ผมได้มันจะพังละ
ตายบ้านไม่ตายตี
ล่วงแล้วล่วงแล้วหลังโรงพยาบาล
มึงล่ามั่วไปเลย
มีรถประมูลอยู่
ห่อได้ปะ
ผมห่อครับ
มีไฟหลังโรงพยาบาลมีไฟหลัง
อุ้มหน่อยชิโร่อุ้มไปหน่อยชิโร่ชิโร่อุ้มไปหน่อย
เฮ้ยใครได้อุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อย
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
ด้านหลัง
เฮ้ยด้านหลังมีไฟ
ด้านหลังเนี่ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงช่วยเพื่อนดิ
บอกเธอก่อน เธอด้านหลังมีไฟเร็วๆเธอด้านหลังมีไฟเร็ว
ๆพี่จุกตกไหนพี่จุกมาเอาหน่อยพี่จุก
ด้านหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลมีไฟมีไฟมาทุกคนมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเยอะมาก
เฮ้ยมาปิดตัวชุดนี้ข้างรถเทสลา
เฮ้ยมันเยอะนะเราโดนเยอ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 ะ
โรงพยาบาล
ไปเฮียไปเอาต่อ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่มากูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
มึงดันไปเล่นกับเพื่อนดิมึงดันไปเล่นกับเพื่อนดิ
เขา standby on the ปูละหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลช่วยหน่อยหลังโรงพยาบาลช่วยหน่อย
เจอแล้วเจอแล้ว
หลังโรงพยาบาลเร็วเร็วเร็วหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลทะเลทรายด่วนด่วนด่วนเราไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนเราไม่ไหวเฮ้ยมึงลงมึงต้อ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 งลงไปชุบ ลงไปชุบลงไปชุบ
หมอแล้วชุบหมอแล้วชุบมันตายเยอะมันซ้ำเพื่อนแล้วอยู่อ่ะฝั่งขวามึงขยับมาฝั่งขวาดินะพีนะพีบอกเพื่อนมาฝั่งนี้เลย
ชุบไปชุบไปชุบไป
ไม่อยู่ชุบไม่อยู่ชุบไม่อยู่เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบไม่อยู่ชุบไม่อยู่เล่นไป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 
ฟ้าแล้วจุดฟ้าแล้ว
เดี๋ยวกูแค่เดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่เดี๋ยว โง่แม็กมึงทำควยเลยได้แม็กแม็ก
มีแต่พวกนี้ตีไหนที่ไหนไม่มีแต่พวกอะไรไม่มีแต่พวกนี้
เล่นไปเลย
ฮาคีดิฮาคี
ถอยไปถอยไปเพื่อนไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปช่วยแล้วถอยไป
เตรียมฮาคีได้เลย
ไอ้เขาชูปีกปีกเขาชูข้างบน
ไปชุบหน่อยไปชุบหน่อย
ดิมึงห่อได้ห่อไปก่อนดิ
ทีบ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 โอชาพี่ทีบให้โอชา
ฟรีนี่มามันจะตาย
เฮ้ยมาชุบมาชุบมาชุบเดี๋ยวกูตีให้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 มามาเดี๋ยวพี่ให้มามาเดี๋ยวพี่ตีให้มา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 เอา
จอจอดิเบสจอ
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ย
ไม่ขึ้นเตะไม่ขึ้นเตะไม่ขึ้น
ไม่ตัวไม่ตัวทีบทีบทีบทีโม
ฮาคีไหนฮาคีไหน
ฮาคี
ถีบมาหน่อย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 
ฮาคีอยู่ไหนอะฮาคีอยู่ไหนอะฮาคีอยู่ไหนอะ
เฮ้ยฮาคีเราอยู่ไหนวะ
ฮาคีอยู่ไหนอะฮาคีอยู่ไหนอะ
ฆ่าตำรวจดิจะไหวไหมน้อย
ตายตาย
ไปอีกไล่อีกฝาไล่อีกฝาฝาไล่อีกฝา
อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่มีอีกตัวนึงลงไปแล้วอีกตัวนึงลงไปแล้ว
เออพี่อุ้มอะไรกูอ่ะบ้า
โอ้ยเหี้ย
แกแม่งเสี่ยวจัดเลยเหี้ย
โง่
เอาดิฟ้าเอาดิฟ้าเอาดิฟ้า
เปิดอุ้มมาเปิดไปหรือเปล่า
โดนยิงพี่ชา
เฮ้ยเฮีย
ตายเหี้ยโง่ไอ้ควายนี่พี่เลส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 
เลย
ห่อด้วยนะลืมห่อนะน้องบูทคนนึงบูทคนนึงบูทคนนึง
เอามาเอามาเอามาออกไปแล้วอ่ะ
ห่อไม่ได้อ่ะ
ผมจะไปที่
เปิดรถหน่อย
เฮ้ยเซิร์ฟแตกปะเนี่ย
ห่อไปหน่อยห่อไปหน่อย
คนเราอย่างน้อย
ด้วยไปด้วย
แพนมาแพนมาแพนมาคันนี้คันนี้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวโดนจับ
อุ้มไปปะเกลียดอ่ะอุ้มไปไหมหรือว่าจะไปไหน
ไอ้พอไอ้แฟนไปล่าง
ที่คนเราหายไปไหนวะ
รถอยู่ไหนแฟน
ตอนแรกมันคิดว่ามันน้อยนะ เออประมาทจัดไอ้เหี้ย
ไอ้นาธานอุ้มไปเลย
ประมาทจัด
ทำไมอ่ะมันจะให้ส่งไหน
ไปตรงที่มันอุ้มได้อะเดี๋ยวไปเบิกอุ้มไปเลยอันนี้ลุง
อันนี้ใครนะ
ให้ทอนหน่อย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 เป็นไร
อุ้มไปเลยอุ้มไปแล้วพาแพนไปเบิกรถหน้าคุกได้ไหมแกไม่เปิดถุงศพอ่ะ ฮาคิอยู่ที่พี่ช็อปป่ะพี่ ได้เยอะ